การเพิ่มข้อมูลในเมนูประวัติ เลือกแบนเนอร์ซื้อสินค้าชุมชน ระบบเข้าสู่หน้าร้านค้าชุมชนออนไลน์ เลือกแบนเนอร์ตลาดชุมชน เข้าสู่เมนูร้านค้าชุมชนออนไลน์ ใส่รายชื่อร้านค้าที่ต้องการค้นหา กดค้นหา ระบบจะแสดงรายชื่อร้านค้าที่ต้องการค้นหา จากนั้นดับเบิลคลิก หากท่านต้องการเพิ่มในส่วนของประวัติ ท่านสามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมส่วนของประวัติดังกล่าวได้ โดยทำรายการที่ URL เพื่อเข้าสู่ระบบการจัดการแก้ไขในส่วนของแอดมิน ทำการล็อกอิน ด้วย Username และ Password ตามร้านค้าชุมชนออนไลน์นั้นๆ กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบจัดการหลังร้าน เลือกเมนูจัดการเสริม เลือกจัดการประวัติ ใส่ชื่อประวัติตรงส่วนชื่อเรื่อง ในส่วนของรายละเอียด ท่านสามารถใส่ได้ทั้งข้อมูลที่เป็นรูปภาพและข้อมูลตัวอักษร เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการกด Submit ระบบจะแสดงแก้ไขข้อมูลสำเร็จ จากนั้นกด Show ระบบจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติที่ท่านได้เพิ่มในเมนูประวัติ